ชุดไผ่สะดิ้งนะครับ ชุดที่เดินทางต่างจังหวัด ชุดนี้มีรากนะครับ เพื่อนๆที่สนใจแล้วก็เพื่อนๆที่ สอบถามเรื่องของรากมีไหม รากมีนะครับเนี่ยครับรากมีพร้อมปลูกแล้วนะครับ ชุดนี้ เป็นชุดที่สมบูรณ์ที่สุด แล้วก็ชุดที่พร้อมปลูกที่สุดนะครับ ชุดนี้นะครับพันธุ์ไผ่สะดิ้งนะครับ ก็คิดว่าเพื่อนๆคงไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ กับการปลูกไผ่สะดิ้งในปีนี้ ก็เริ่มฤดูกาลของการปลูกไผ่แล้วนะครับ ตั้งแต่ จริงๆแล้วปลูกมาตั้งแต่ เมษา นะครับ มีนาเมษาแล้วนะครับ มีนาเมษาพฤษภา มิถุนาตอนนี้กรกฎาแล้วนะครับ เป็นช่วงของฤดูกาลที่ต้องปลูกให้เร็วที่สุดแล้วครับ ช่วงนี้เพราะว่ามีฝนแล้ว มีน้ำพร้อมปลูกแล้วนะครับ พร้อมปลูกพร้อมลงดินเต็มที่แล้วนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ เป็นชุดที่สวยมากๆเลยนะครับ ชุดพันธุ์ไผ่สะดิ้งที่พร้อมปลูก เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ ID Line นะครับ แอดไลน์เบอร์โทรนะครับ 093 965 4964 ได้เลย เพื่อนๆที่สนใจที่จะปลูกไผ่นะครับฤดูกาลนี้ก็ต้องปลูกณตอนนี้เลยนะครับ รีบๆเลยนะครับ ช่วงนี้ เป็นช่วงที่ ฝนลงมาเต็มที่แล้วนะครับสำหรับฤดูกาลของทุกจังหวัดก็ว่าได้ตอนนี้ก็ถือว่ามีฝนเต็มที่แล้วนะครับ พร้อมปลูกแล้วนะครับไผ่ที่ออกหน่อดีตลอดทั้งปีนะครับ ไผ่ที่ปลูกแล้วมันสร้างรายได้และก็สร้างอาชีพได้ดีมากๆเลยนะครับ ท่านที่สนใจที่จะปลูกพันธุ์ไผ่ในปีนี้2-3 เดือนก็ให้หน่อแล้วนะครับสำหรับไผ่ชุดนี้นะครับ2-3 เดือนก็ถือว่าให้หน่อให้ใบ ให้ยอดใหม่ ให้ใบใหม่ที่แข็งแรง แล้วก็พร้อมรากที่เดินเร็วด้วย แล้วก็โตเร็วมากๆเลยนะครับไผ่ชุดนี้นะครับ เป็นไผ่ที่สมบูรณ์และก็แข็งแรงพอที่จะปลูกได้โดยที่ไม่ต้องใช้สแลนกลางร่มกลางอะไรไม่ต้องเลยนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ท้าแดดท้าฝนได้เลยสำหรับท่านที่สนใจนะครับ โทรแอดไลน์โทรสายตรงมาที่เบอร์ 093 965 4964 นะครับผมมีเบอร์โทรทุกคลิปนะครับสำหรับท่านที่จะติดต่อผมก็ติดต่อทางสายตรง หรือแอดไลน์มาที่เบอร์ 093 965 4964 ครับ